สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดตำกล้วยครับนะครับ กล้วย กล้วยตานีนะครับก็เป็นกล้วยน้ำว้าเลยนะครับกล้วยตานีเอามาสำหรับตำ ตามคำขอของหมู่ครับ บักม่วงครับสิหั่นเส้นน้อยๆนี่จักหน่อยสั้นๆเพราะว่าตำใส่ กล้วย ก็สิมี บักนาวในจักหน่อยครับ อ่ะใส่เลยครับตำเลย กระเทียม พริก อันนี้เตรียมไว้ซ้ำพอดีแล้วครับนี่ เด็ดซ้ำพอดี เพื่อความตำง่ายจักหน่อย เอาครับพี่น้องตำบักพริกแตกแล้วก็ กล้วยใส่เลยครับ อาทิตย์นี้เน้นแบบ ตำนะครับนะ อ่ะบักม่วง ใส่เบิดเลย ม่วงบ่ค่อยหนาสิสมปานใดนะครับ แต่ก็บ่กล้า ใส่หลายปานใด ตำให้มันเข้ากันกับ อันนี้ก่อน
เอากล้วยแล้ว
มานี่ก็บีบบักนาวใส่จักหน่อยครับ ใส่เปลือกมันโหลดล้างแล้วนะครับเปลือกมันก็ได้บักนาว ใส่พอสองอัน นาวก็เริ่มแห้งบ่ค่อยมีน้ำ บัดนี้ก็ปรุงเลยครับ ชูรสครับ ใส่หน่อยหนึ่งครับ ประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลครับ น่าสิสมนะครับเอาน้ำตาลมาเยอะหน่อยได้หลายได้หลายเติบ จักช้อนหนึ่งนะครับ จะตักยิบตักย่อย คือ หลายครับ ปลาร้าครับ อันตำกล้วยนี้มีแบบตำไทยนำเลยครับพี่น้อง ตำแบบบ่ใส่ปลาร้านะครับ แต่นี่ตำแบบ ตำปูปลาร้า ตำคือจัง เสร็จตอนนั้นก่อน
ปลาแดกเตะดังฮ้วยๆ หอมดีขนาด
ขาดยังไงบ้างครับน้ำปลา ใส่พอจักหน่อยนึงเพื่อให้ไม่กินน้ำปลา ตำให้เข้ากันเลยครับมัน ถึงนี้ด้วย เอาพี่น้องครับ ตำน้ำเข้ากันนะครับปรุง ไม่ปูหน้าใส่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ล้างย่างดีใส่ใส่โซดาเรียบร้อย ใส่ปูมาเลยครับ ตำกล้วยใส่ปูมาครับแนวไรเนาะมันนี่ <laughs> พี่น้องว่า เอาละครับ บีเคิงเนาะพี่น้อง ห้าโตครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่หรอกครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ปูหน้าน้อยเดียว นวดเข้ากันนะครับ สิเดี๋ยวคนเอาซื้อแล้วครับพี่น้อง เอา ชิมเบิ้งครับพี่น้องมัน ตากล้อง มัดไป แซ่บบ่
อือฮึ อืมแซ่บอยู่
<laughs> โอเคพี่น้องบ้านเนี่ย เอาเขียงออกครับ นี่ครับ ลงถาดได้ครับพี่น้องบ้านเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อย จัดก่อนตั้งหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ลงเลย หาสื่อบ่ก็คืนมาได้ครับ นี่ ใส่ปูมาครับ สุดยอดขนาด ไม่โทรศัพท์เป็นอย่างสีๆแน่ด้วยครับตั้งหน่อยครับ โอเคครับพี่น้องพอกันบนโต๊ะเลยครับ สวัสดีครับ พบพออันเช่นเคยครับกับรายการแซ่บนัวข้าวแฟนครับ มื้อนี้ตามคำขอของหมู่ครับนี่ครับตำกล้วยแต่สิบ่ได้แต่หมู่ใส่ปลาแดกด้วยครับอันนี้บ่มี ปลาแดกตอนคือหมู่ครับ เลยใส่ ปูม้าครับ น้องบีคือเก่าครับ ขอเป็นคนอยู่เบื้องหลังครับกินข้าวปลากระแง่งครับ มาเว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อย พี่น้องครับโอ้ยบอกผิดน้ำลายแตก สวยเลยครับ น้ำลายแตกนะครับตำกล้วย อืม อืม อืมมาสายจังหวะครับ ติดภารกิจครับ พาน้องบีไป ไปแลนครับ อืม อืมเจ้าหน้าที่ก็แซ่บอีกอย่าง แซ่บด้วยพี่น้อง อืม อืม อันนี้ตำบอสเผ็ดนะครับ เดี๋ยวมันกินสิกินบ่ได้นะครับ อืม ก็กินกับผักนะครับ ใส่ผักกาดขาวเลย นี่ เหมือนเห็นหมูตำเป็นแซ่บแซ่บครับถ่ายลงเฟซเนาะ หมูทั้งบาทเป็นตำนะ ตำมันนี่ดี ใส่ปลาแดกตอนมันไงมันจะแซ่บแซ่บ ไปไปมาๆสิรีวิวหมูเลยครับบัดนี้ ถึง ถึงมันสิเป็นตัวหน่อย แต่มันสด แซ่บขนาดครับพี่น้อง สดดี มีห้างประจำนะครับอยู่ตลาดปากน้ำ แนะนำเลยครับร้านนี้ บ่ผิดหวังครับ แบบ ปูนสิบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเลยนะครับ ตำก็แซ่บยำก็แซ่บ เป็นหยังก็แซ่บทั้งกุ้งสดครับ เออ ปูสดครับกินกุ้งหลายกับบากุ้ง <laughs> บ่ออกเป็นกุ้งเบิดหยังไง กินกุ้งได้บ่รู้สึกกวนหนวดครับ <laughs> หนวดออกคือกุ้งแล้ว อืม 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 <coughs> กินตำกล้วย เรื่องไอ้มันธรรมดาพี่น้อง ก็มันตำแถวบ้านนะครับ กินว่าตำอยู่บ้าน ใส่กระปู กระปูหน้าครับ ตัวนี้น้อยจังหน่อยนะแกะดองใส่แกะดองใส่หล่น เอามาว่างอยู่จานกินดีๆครับ เด่นนะพี่น้อง ก็ ขอ ทักทายไปยัง ยังเสียแห่งใจเก่าหลายกว่าคนนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กด ซับสไครบ์ กะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว สรรหาแนวมาเห็น ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ก็ได้ออกไปต่างจังหวัดที่ไปหันมาเนี่ย เลยพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยครับ ก็กลับมันก็แซ่บพี่น้อง มันกัดปัวปัวมันก็ ก้างกับปูฮักมาแม่ได้แขวแตกยากเลยนะพี่น้อง อืม ก้างมันก็แซ่บ ขอบคุณทุกแห่งเสียงแห่งใจทุกคอมเมนต์ทุกแห่งผลักดันแนวสู่ต่อไปเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ มือมาสาในจังหน่อยครับ ผักแง่ผมว่ามันหอมดีเลยแต่น้องบีเพิ่นบ่กินนะครับ มกปูมกปลา เป็นภาษาพวกอย่างเกลือของบี ผมบ่ทันตำกล้วยตำมะขามพวกอย่างยังกลับเบิดผมน่ะ แกงมาใหม่มกปลา ขาดบ่ได้เด้อครับผักแยง กันยังไงนะ ดูแซ่บคือหยังพี่น้อง กัน งามหน่อยหน่อย เอ้ยคักขนาดพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับเอาเอาตัวนี้หน่อยสดๆเลือกตัวสดๆนะครับ พี่น้อง นะครับพี่น้อง นี่บ่เบิดหรอกครับพี่น้องมันหลายหลาย ก็ ขอขอบคุณพี่น้อง ทั้ง เก้าร้อยกว่าคนครับสิเก้าร้อยห้าสิบละเก้าร้อยห้าสิบกว่าแล้วบ่จักก็ขอ ขอบคุณ แรงเชียร์แรงกำลังใจ ทุกผู้ทุกคนครับ ก็ขอให้ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ซอยเบิ่งคลิป ให้มันครบ สี่พัน ชั่วโมงเร็วๆซอยผมเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่ซ้ำนี้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งคลิปจนจบครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ